สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้ ตัวแสบไปไหนคะพ่อ ไปรอรับแขก วันนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาท่องเที่ยว ภายในโครงการศูนย์โคชศึกษาค่ะ จำนวนกว่าร้อยท่านด้วยกัน จำนวนร้อยท่านด้วยกัน อุ้ย ไหนไหนหนูสิไปหาหยังหนูสิไปหาพี่สร้างน้ำพุติละ โอ้ โอ้ยนูนพี่สร้างหลายเลยนั่น เห็นบ่แก้ว พี่สร้างตัวใหญ่ๆหลายหลาย เชือกเลย เดี๋ยว <laughs> แท็กซี่ แท็กซี่คันนี้ยังไม่ได้แต่งแต่งเครื่องนะคะพี่ๆ ยังไม่ได้ใส่เบาะยัง เบลเบลขาดอยู่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพ่อลุ้นต้องไปต่อเบลเพื่อรัดกุมความปลอดภัยของพี่ๆก่อน <laughs> ใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย บืนไปบืนมาโอ้ย อ๋อ ตกใจเสียงเครื่องตัดหญ้า ใจเย็นนะ ตกใจเสียงเครื่องตัดหญ้า โอ้โห อ่ะหนูอ่ะ หนูหนูใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็นแก้วหนูใจเย็น หนูใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็นล่ะหนูใจเย็น ใจเย็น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 โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไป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 กับพ่อไปกับพ่อไปกับพ่อก่อนไปไปกับพ่อ เออเออ นิ่งละ ไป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 กับพ่อไปกับพ่อ
เอาลูกด้วยบอก เอา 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 อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อ เอา
มาแล้วมาแล้วบอแหว
เอา
มาแล้ว
มา ผมมองอ่ะบักเจนะของไห้เออ
โอ้ย หมดแล้ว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 
เราต้องไปข้างหลังนู้นต้นหรือเปล่า
ไปค่ะ ไป ไปไปไปตามตามแม่ไปตามแม่ไป
เอา เมื่อพาพาพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูห้องจำลอง นั้นได้ไหมได้เขาอนุญาตไหมลูก
หือ ไปได้ใช่ไหมคะ
ฮะ
ไปดูได้ใช่ไหม
ไปขอผู้จัดการล่ะ
หนูไม่กล้าไปอ่ะ
ไม่กล้าไป เอาเนี่ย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  ผมมองหน้าบักเจ เอา อยากให้พี่มิ้นช่วย
อืม <laughs>
พี่มิ้นช่วยแก้วด้วย
ให้ช่วยอะไร ให้ช่วยอะไรเนาะ
เอา ไอ้ไอ้ไอ้ ทักทายกันเอา เอาเอา
น้องอะไรคะนั่น
ระวังแม่รถชอนอเด้อแม่ เพราะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่แท็กซี่แม่ลูกอ่อน แท็กซี่แม่ลูกอ่อนมาเจอกัน น้องอะไรคะ น้อง
น้อง น้องสงกรานต์ น้องเมษา
น้องเมษาเหรอคะ
สงกรานต์กับเมษาอันเดียวกัน
เอ้ยผู้บ่าวตัวนั้น
เบาๆหน่อย
ผู้บ่าวน้อย นิ่งๆหน่อยเราอะนิ่งๆหน่อย มันจับปูใส่กระด้งลูกแกไหม โอ้ย หนุ่มเมษา
เอา ฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ใจเย็นๆใจเย็นๆเราใจเย็นๆ
เอา
น้องสาว น้องสาวมิน น้องสาวมินอยู่ไม่นิ่งเลย สงสัยตื่นเต้นมีพี่ช้างอยู่กันเยอะเลย มี มีแท็กซี่แม่ลูกอ่อน
มา
คล้ายกันด้วย เป็นน้องเมษา หนุ่มน้อย
เออก็รออะไร
จ๊ะเอ๋ เมษา เมษาครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย สาวแก้ว
มองให้ก็รอเออคือตลอดเลย
ละ ก็น้องแก้วนะคะ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้ออกมาสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะอยู่ป่าบ้าง อยู่ภายใน อยู่บ้าน อยู่ในคอก ก็ไม่ค่อยเจอพี่ๆ
เอ้า
น้องๆช้างเยอะขนาดนี้ก็เลยดูตื่นเต้นดู
เรามองเตอร์ตลอดเรามองตอนตีให้กูน้อง
อยาก ไปนู่นไปนี่อยากสำรวจ
เรารายงานที่นี่เลย
แถมบางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนอยากกลับบ้าน
เอาเนี่ยเอาเอา
อยากไปหาพี่นพ
อย่าตั้มอุ้ยก่อนมาตายกูเนาะ
<chuckles> อยู่ไม่นิ่งเลย
แม่อย่าตั้มเลย
ใจเย็น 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 นิ่ง ใจเย็นล่ะ ใจเย็น คุยอะไรกับแม่
อ่าพี่มิ้นเอาอาหารให้หน่อย
แม่คะ <chuckles> หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ซุบซิบอะไรกับแม่ จะพาแม่กลับบ้านแล้วบอก ฮะ
ลุง
เออ
เดี๋ยวถามลุงก่อน
เป็นความปั่นป่วน
ลุง ลุงมาหา มูติถ่ายในบืนเทถ่ายออก YouTube อ่ะถ่ายได้ไหมเนี่ยเขาไปไปถ่ายนะผลิตภัณฑ์อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก่อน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 จะถ่ายบืนเทได้เอาไปถ่ายได้ลูกขออนุญาต
เข้าคนเข้าไปถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ไปไปเผื่อจะได้ดึงนักท่องเที่ยวมาบ้านเราเยอะๆไป
เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ เข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์เนาะ พิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญค่ะ ภายใน เดี๋ยวพาพี่ๆเข้าไปภายในกัน ไปดูว่าภายใน อ๋อค่ะ เอาชุบเอาชุบ ก็เข้ามาภายในนะคะ พี่ๆก็จะเห็นเป็นรูปปั้นช้าง ได้ค่ะ คุณลุงแนะนำว่าเราต้องเดินจากฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ พี่ๆวนรอบมาทางขวา ภายในก็จะมีการจัดเป็นตู้โชว์ลักษณะของช้างสำคัญค่ะ ทางด้าน ทางด้านผนังก็จะเป็นข้อมูลนะคะ นี่ก็เป็นช้างสำคัญ ช้างกับสถาบันพระมหากษัตริย์ คติความเชื่อเรื่องช้างเผือก อ๋อ ว้าว ก็ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้มา เที่ยวที่ศูนย์คชศึกษานะคะ พี่ๆก็สามารถเข้าชมภายในพิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญได้ ทางนี้ก็เป็นตระกูลของช้างนะคะ จะมีเป็นป้ายนิทรรศการ ซึ่งทางด้านหลังเนี่ยค่ะ ทางทางด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นลานแสดงอยู่ ทางฝั่งซ้ายมือของพิพิธภัณฑ์ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น ตัวพีระมิดค่ะ ส่วนนี้นี่คุณลุงพาเที่ยวชม <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็น รูปปั้น
โมเดลช้างพลายเป็น
โมเดลช้าง ค่ะ
ชื่อช้างเสวต
อืม เป็นโมเดลจำลองช้างของแต่ละตระกูลใช่ไหมคะแต่ละตระกูลช้าง
ใช่ มีผู้ ผู้ให้การสนับสนุน
ค่ะ อ๋อ นี่เป็น อดีตท่านรัฐสภานะคะ ผู้บริหารจัดสร้างประติมากรรมช้างสำคัญเป็นผู้สนับสนุนให้จัดทำตัวพิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญแห่งนี้นะคะ ก็ ค่ะ ภายในก็จะมีจัดนิทรรศการต่างๆมากมายเลย ให้ความรู้กับพี่ๆนักท่องเที่ยวนะคะ อืม ทางนี้ ก็ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใน ในทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วสนใจอยากจะมาเที่ยวมาหาน้องช้างมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ พี่ๆก็สามารถมาได้แล้วค่ะ ตอนนี้โครงการศูนย์คชศึกษาของเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ฉีดครบหมดแล้ว
แล้ว ใช่
ฉีดครบสองเข็มทุกทั้งควานช้างทั้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ใน หมู่บ้านของเราค่ะ ในชุมชนในโครงการคชศึกษาแห่งนี้เราฉีดวัคซีนครบกันหมดแล้ว ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ควานช้างนะคะ เราฉีดครบกันสองเข็มแล้ว เดี๋ยวพา ออกมาข้างนอก นี่ภายในด้านนอกก็จะอยู่เจอ อนุสาวรีย์องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปว่าทางซ้ายมือของ ของอาคารพิพิธภัณฑ์ จะเป็นลานแสดง ซึ่งเยื้องๆกันทางด้านหน้าก็จะมีเป็น เอ่อ หลักของ Guinness World Record นะคะ ที่ได้มอบรางวัลให้กับ ทางโครงการว่าเป็น มิ้นอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่น่าจะเป็นแบบ เป็นรางวัลที่ เพื่อยืนยันว่า ในชุมชนของเราเนี่ยค่ะ เป็น จังหวัดที่มีการเลี้ยงช้างมากที่สุด เป็นช้างเลี้ยงที่มากที่สุดในประเทศ ก็ว่าได้ <laughs> มิ้นต้องขออภัยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ทราบข้อมูลเนาะ อ่านแปลภาษาอังกฤษ ออกก็ สามารถอ้างอิงข้อมูลกันมาได้ เดี๋ยวพาตามคุณพ่อไป มีทางทางด้านซ้ายมือก็เป็นลานแสดงนะคะ คุณพ่อพาเจ้าก้อนไปกินน้ำกัน พักไปกินน้ำกันก่อน ตัวแสบให้ให้น้องใจเย็น ก่อนมีพี่ๆมาเยอะอาจจะตื่นเต้น เดี๋ยวจะได้ต้อนรับพี่ๆนักท่องเที่ยวกันแล้ว คงจะ ตื่นเต้นน่าดูเลย ทางด้านนี้ก็เป็นทางด้านหลังของ ของตัว พิพิธภัณฑ์ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ของตัวลานแสดงค่ะ เมื่อกี้ที่เข้าไปใน พ่อจ๋า เมื่อกี้ที่เข้าไปใน พิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญขนลุกมากเลย ก็ข้อมูลทั้งข้อมูลของเกี่ยวกับช้างแล้วก็ตัว โมเดลจำลองดูเข้าไปแล้วดูมีมนต์เสน่ห์ดูตื่นเต้นมากเลย ก็เลยแบบรู้สึกขนลุก ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี พ่อยังไม่เคยเข้าใช่ไหมคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ได้มาเที่ยวนะคะ ลองลองเข้าไปชมดูค่ะ พี่ๆอาจจะรู้สึกขนลุกเหมือนกับมิ้นก็ได้ค่ะ ก็ช้างสำคัญเป็นช้างของแต่ละตระกูล ของประเทศนะคะ ช้างที่มีความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย <laughs> ตัวป่วน ค่ะสำหรับคลิปนี้มิ้นคงต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องใจเย็นลงเดี๋ยวเรามารอต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวของเราเปิดให้เข้า ชมกันได้แล้วนะคะ มีทั้งการการแสดงช้างในรอบเช้าช่วง สิบโมงและรอบบ่ายโมงค่ะ หนึ่งวันมีสองรอบนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมช้างแท็กซี่เดินชมรอบศูนย์คชศึกษานะคะ แล้วก็แหล่งเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญ พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้มิ้นคงต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ